ภะวันตุ โว ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ท่านสาธุชนผู้น่านับถือทั้งหลายทุกๆ ท่าน วันนี้รายการเสียงธรรมะ หรือว่าเสียงธรรมจากพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร และสถานีวิทยุกระจายเสียงวัดฝายหิน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่ม หรือว่าตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา เราก็จะได้มาพบกันทุกๆ 2 วัน ทุกๆ 2 คืนที่เราได้มาพบกัน วันนี้ก่อนอื่นต้องขออภัยเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ทั้งๆ ที่ทางสถานีคลื่นสีขาว เขาเปิดโอกาสให้ท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีได้มาพบปะกับท่านสาธุชนถึง 23 สถานี แต่ว่าเน็ตนะ อินเทอร์เน็ตมันล้ม คลื่นมันล้ม ยังไงก็ไม่ทราบ ทุกๆ สิ่งย่อมมีอุปสรรค มีอุบัติเหตุ ขนาดสิ่งที่มองไม่เห็นตัว <coughs> แต่มีอำนาจ สามารถสื่อกระจายเสียง กระแสเสียงไปมายังถึงท่านสาธุชน ก็ยังมีอุปสรรคได้ อาตมาภาพไม่เข้าใจ เมื่อคืนนี้ก็ออกรายการจนครบ 1 ชั่วโมงกับ 30 นาที แต่พอเปิดโอกาสให้ท่านสาธุชนได้โทรเข้าไปสนทนา ปรากฏว่าเงียบกริบ เสียงตามสถานีวิทยุ 23 สถานีหายไป ก็เลยก้มหน้าก้มตาพูดให้มันจบให้หมดเวลา แต่ว่าท่านพระครูผู้ควบคุมสถานี เขาพยายามสื่อให้ว่าระยะหลังๆเนี่ย ให้ท่านเจ้าคุณเปิดเสียง แต่ท่านเจ้าคุณก็ก้มหน้าก้มตา พูดเอา พูดเอา ก็บอกว่าคลื่นมันล้ม แล้วก็เราก็พูดให้มันหมดเวลา แต่วันนี้ถามแล้วว่าคลื่นใช้ได้ ก็มาพบปะกับท่านสาธุชนทั้งหลาย <coughs> คนเราทั้งหลายนั้นมีสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ จะต้องทำหน้าที่ มีหน้าที่ หน้าที่ของคนเรา ก็เรียกว่าหน้าที่ของชาวประมง คือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าก็หาผลกำไร หน้าที่ของศิลปินก็ต้องสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระก็เทศนาสอนประชาชน ในพระไตรปิฎกก็ได้บอกว่าธุระหน้าที่ของในทางพระพุทธศาสนามีอยู่สองอย่าง คือคันถธุระ ได้แก่การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระไตรปิฎก อีกธุระอีกด้านหนึ่ง ก็ได้แก่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หรือสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน <coughs> ท่านสาธุชนทั้งหลาย